ข่าวของกู
ไม่ของเบสบิ๊ก
โอ้ยกูมีแต่ข่าวไม่ดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
พี่เฟิร์นหน้าคล้ายเมย์แฟนพี่หนุ่มกรรชัยมาก
ใช่ค่ะพี่หนุ่มก็หลงผิดตลอดเวลา
นี่ รายอาหารจะประมาณนี้เลยนี่
ทุกคนมันเหมือนเนาะแปลกๆนะเนี่ย ว้าวขนลุกขนลุกซูบเลยค่ะ เจ๊ bye bye ค่ะ bye bye ให้ผู้ชมเพราะเราจะไปแล้วเราได้มาแป๊บเดียว
มาฉัน bye bye เองฉันต้อง bye bye แบบอีบูม
bye bye ไปพูดยังไงวะ
ก็คือหายไปเลย
ไป อ๋อเหรอ
ทีมงานแต่งใช่ เขาจะจัดเหมือนเป็นเจ้าภาพงานแต่ง พี่เมย์สองแม่เฟิร์นมีอะไรพิเศษคุณเฟิร์นทำถึงอยู่แล้วตกแต่งสถานที่ค่ะและทุกคนจะประทับใจในการตกแต่งสถานที่ของพี่
อึ้งไปเลยอ่ะ
พี่มั่นใจว่าทุกคนต้องประทับใจวรรณภาคือทำถึงเชื่อมือแม่แม่เจนไลท์เหรอ เจนไลท์นะ วันนี้เจนไลท์นะเพราะว่าพี่ไปไลฟ์กับบูมมาใช่ไหม แต่ตอนแรกอะเจนโทรหาอยู่แต่ว่าวันนี้พี่มีไปหลายที่จองแล้วแม่ เธอต้องจองฉันบอกเลยว่า จึ้งและทุกคนได้คอนเทนต์แบบจึ้งๆแน่นอน มันแบบว่า บอกเลยว่าจึ้งทุกคนอย่าลืมเข้ามาดูนะคะวันที่5ทำถึงแน่นอน นะคะ
โกกิเดินถ่ายรูปหน่อย
เริ่มประมาณกี่โมงเซรั่มพี่ดีมากๆเซรั่มพี่จะขึ้นราคาแล้วนะเซรั่มพี่จะขึ้นราคาแล้วนะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงนะคะเซรั่มพี่จะขึ้นราคาแล้ว วันที่6มีไหม ขอคุยกับบิ๊กกับเบสก่อนขอให้วันที่5มันออกมาดีก่อนนะคะ ขอให้วันที่5มันออกพี่ก็ดันสุดๆดันสุดๆละ แบบอวยสุดๆชงสุดๆละ ไม่มีใครชงขนาดฉันหรอกเนี่ยตัวเธอรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันเนี่ยจ่ายทุกอย่างในการจัดงานจ่ายเองทำเองมาดูสถานที่เองทุกอย่างเองหมดนะคะรอน้ำยาซักผ้า เต็มยังคะ30แบรนด์น่าจะเต็มค่ะน่าจะเต็มนะคะแต่ถ้าเจ้าของแบรนด์ไหนอยากอยู่20นาทีอย่างเงี้ยก็สามารถบอกได้นะคะบอกเราได้นะคะบอกเราได้เลย พ่อบาจะมาด้วยไหม น่าจะนะคะน่าจะมาอยู่แล้วเพราะว่าต้องมาประสานงานนะคะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงนะคะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ขอบคุณที่รักน้องค่ะวันที่5มันจะเป็นอะไรที่ทุกคนเฟิร์นบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ เห็นบางคนบอก อ๋อเดี๋ยวสำหรับคนที่มีแบรนด์ใหม่ๆนะคะถ้าคนที่มีแบรนด์ใหม่ๆอ่ะ มันจะจำกัดอยู่แล้วมันจะจำกัดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เฟิร์นพี่บ๊วยฝากดูตะกร้าแบรนด์ทุกคนให้เตรียมไว้ให้พร้อมนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนจำกัด พี่เจนเหรอพี่เจนน่าจะไลฟ์แล้วมั้ง5 โมงแล้วเนี่ย5 โมงแล้วแต่ว่าวันนี้พี่มาดูงานแล้วก็พี่มีไลฟ์กับพี่เป๊กสัญชัยตอน6 โมงเย็นพี่เฟิร์นมีไลฟ์กับพี่เป๊กสัญชัยตอน6 โมงเย็นพี่เฟิร์นก็ คนดูไม่ต่ำกว่า500,000แน่ อยากให้พ่อบาสมาด้วยนะ พี่เบสเหรอพี่เบสมีหน้าที่นั่งยิ้มสวยๆค่ะ พี่เบสมีหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่นั่งยิ้มหล่อๆพี่เบสนั่งยิ้มสวยๆนอกนั้นเดี๋ยวพี่เฟิร์นจัดการเองนะคะ จัดการเองนี่ถ้าเกิดงานแต่งเขาจริงๆกูจะไม่หมดเยอะเหรอเนี่ย ถ้าเกิดงานแต่งเขาจริงๆพี่เฟิร์นจะไม่หมดเยอะเหรอ <laughs> นี่ขนาดงานแบบปลอมๆเนี่ย หมดไป เยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ เยอะนะแค่งานเนี้ยแค่งานเนี้ย พี่เฟิร์นทำแบบไหนรู้ไหมทุกคนเจ้าของแบรนด์ทุกคนต้องได้คอนเทนต์มากที่สุด เจ้าของแบรนด์ทุกคนต้องอิ่มกลับบ้านอย่างมีความสุข นะคะ เพราะพี่อยากให้ทุกคนรักบิ๊กกับเบส ใช่พี่อยากให้ทุกคนมาแล้วประทับใจบิ๊กกับเบส ประทับใจตั้งแต่การกินการรอ อยากให้ทุกคนแบบ คืออยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วมีรอยยิ้มกลับไปแค่นั้น อยากให้ทุกคนเข้ามาแล้ว รักน้องเราอย่างเงี้ยรักน้องเรามีแน่นอนค่ะมีการจัด เป็นใช่ค่ะเป็นคนโนนสูงค่ะเป็นคนโนนสูงนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ย เตรียมกระทงมาด้วยได้ไหมอ่ะ คนที่ได้มาให้เตรียมกระทงมาด้วยนะ เตรียมกระทงมาด้วยได้ไหมอ่ะ บอกเลยว่า feel แม่เจ้าบ่าวบอกเลยว่าฉันจะแต่งพี่บวยฉันจะแต่งตัวตีกระบังได้ไหม feel แม่เจ้าบ่าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราจะแอบเซอร์ไพรส์ว่า วันนั้น วันที่5เราจะมี3ธีม
วันที่5มาดูได้เลย3ตรีมเป็นคนโคราชจ้าเป็นคนโคราช
เราจะมี3ธีม และเจ้าของแบรนด์ก็จะ3ธีมเหมือนกัน
พี่เฟิร์นจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะแต่ว่าจะตีกระบัง เป็นแบบสไตล์เมียผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นแม่ของผู้ใหญ่บ้านรอบนี้ไม่ใช่เมียนะรอบนี้เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ฟิวญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าอยากให้ถึงเร็วจังบอกเลยทุกคนสนุกแน่นอนค่ะสนุกแน่นอนนะคะและไลฟ์ของเราจะเป็น3ตรีมนะคะ3ตรีม3ธีมเราปากช่องโคราชคือกันเด้อ ทุกคนเดี๋ยวพี่เฟิร์นต้องไปบ้านพี่เป๊กสัญชัยและเดี๋ยวพี่เฟิร์นขอลงไลฟ์แล้วไปเจอกันที่ไลฟ์ของพี่เป๊กสัญชัยนะคะรอแม่เจ้าบ่าวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวแม่เจ้าบ่าวจะทำหน้าที่อย่างดีนะ เจ้าของแบรนด์คนไหนมาวันที่5นะคะพี่เฟิร์นบอกเลยว่าก่อนอื่นเลยทุกคนจะประทับใจแน่นอนยังไงประทับใจจะมีแม่เจ้าบ่าวรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านนะคะจะมีแม่เจ้าบ่าวรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านทำแทนแม่นกไปก่อนเนาะ แม่นกกันนู่นฟินแลนด์นู่นขอทำแทนแม่นกไปก่อนขอชุดไทยเลยเหรอเริ่มตั้งแต่เที่ยงค่ะ เดี๋ยว วันนี้ พี่โจกำลังดูเรื่องติดเน็ตอยู่นะคะพี่โจกำลังดูเรื่องติดเน็ตอยู่
พรุ่งนี้แอร์มาติดตอนเช้า
พรุ่งนี้แอมแล้วพรุ่งนี้แอมมาติดตอนเช้านี่อยากอยู่เป็นเพื่อนพี่โจเขามากเลยอ่ะ เขาอยู่คนเดียวเขาเหงาไหม
เขาถามเขาก่อน
เอาเหรอไม่เหงาเหรอ
ถามเขาก่อน อาเจไปทำคลิปโกกิมาทำคลิปเดี๋ยวนี้ถือไว้ให้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่เฟิร์นทำคลิปก่อนนะคะเดี๋ยว ลาคน 12,000 คนไปก่อน
ไม่ต้องละ
ไม่ปิดเลย
ไม่ให้ดูบรรยากาศเธอก็ทำคลิปไป
เธอทำคลิปตั้งแต่นู้นว่าวันนี้มาดูผู้ใหญ่บ้าน
หนุนเลขที่บ้านเลยไหม
เดี๋ยวเขาจะเอาไปซื้อกันนะ
มัน
พวกเธอห้ามซื้อนะ
ทุกคนห้ามซื้อนะ
หลายวัน ลูกเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ
ไม่เราเรียกว่าเรามาทดสอบเจ้าที่
ใช่ อุ้ยเลขสวยมาก1 2 3วันนี้นะคะเรามาดูสถานที่การจัดงานของวันที่5นะคะ
รถ
แคมเปญ Fan Day เป็นแฟนกันหนึ่งวันของ Big Base หรือ BB นั่นเองนะคะวันนี้นะคะบ้านผู้ใหญ่บ้านมา
ใหญ่มากทุกคน
บ้านผู้ใหญ่บ้าน ตรงนี้นะคะเราจะจัดเป็นพื้นที่แบบว่าอาหารการกินเต็นท์นั่งเหมือนมางานแต่งอะงานแต่งที่ใดจะได้แค่แขกรับเชิญ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกลับกล้องก่อนนะ
เหมือนมางานแต่งอะ ทุกคนเข้ามานะคะจะมีโต๊ะมีเก้าอี้รองรับมีอาหารมี food truck จากเบสคำสิงมีอาหารจากแม่เจ้าบ่าว เราจะทำดี
ล่าสุดเป็นแม่เจ้าบ่าวละ
ก็จิ้นกันไม่ขึ้นเนาะ เวลาฉันจิ้นกับผู้ใหญ่คนบอกว่าเหมือนแม่เลยค่ะอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ ใครที่มางานวันที่5หรือใครที่จองคิวลงแล้ววันที่5บอกเลยคุ้ม เกินคุ้มเกินคุ้ม
คุ้มยังไง มิติใหม่เราจะให้เขานั่งแบบไหน
คุ้มไง นั่งพื้น ดูก่อนเนาะ นี่มีแต่พื้น ห้องน้ำไม่รีวิว590 บาทนะคะเหลือ79 บาทจริงๆที่เป็นงานโอ๊ย
วันที่5เริ่มตั้งแต่เที่ยง
มึงก็มีที่เนาะ
เริ่มตั้งแต่เที่ยงค่ะ
อันนี้หลังบ้าน อันนี้หลังบ้านนะคะ ทุกคนค่ะพี่เฟิร์นฝากด้วยนะคะสำหรับเจ้าของแบรนด์คนไหนที่ยังไม่ได้ลงคิววันที่5นะคะรีบๆลงคิวนะคะเพราะว่าเราจะรับแค่วันที่5วันเดียวนะคะ Fan Day ก็คือแฟน1วันนั่นเองนะคะสำหรับ BB นะคะรับรองนะคะว่าเรามีธีมสนุกแน่นอนและเจ้าของแบรนด์คนไหนที่เตรียม ตัวที่จะมาแล้วหรือจองคิวแล้วนะคะเตรียมกระทงมาด้วยนะคะแค่นั้นแหละ เจอกันวันที่5ค่ะ
เอาลืมกด เจ๊เราจะกดเลยไหมอะ
กูไม่ทำแล้ว
พูดเล่น
กูไม่ทำแล้ว
มีวีนะคะ แม่เจ้าบ่าวมีวีนะคะ
เจ้าแม่เจ้าบ่าววีนแหละ เดี๋ยวตามไปไลฟ์พี่ธัญญา ไลฟ์พี่ธัญญาตอน6 โมงเย็นนะคะ พี่เฟิร์นไปทุกที่เมื่อเช้าไปพี่บูมมา
ใช่
เมื่อเช้าไปพี่บูมมา
ไปพี่ภูมิไปพี่ปัน
ไปพี่บูมไปพี่กัน ตอนแรกเจนนี่บอกว่า แม่มาหน่อยวันเนี้ย แม่มาหน่อยวันเนี้ยฉันบอกว่าเจน วันนี้กูไม่ว่างเลย วันนั้นน่าจะมีแฟรนไชส์ FC มาเยอะแน่จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ ถ้าใครมาช่วย ถ้าใครเอาของมาช่วยพี่เฟิร์นอ่ะ ทุกคนคือเจ้าภาพ ทุกคนคือเจ้าภาพนะคะ ฮะ ทุกคนรักบิ๊กเบส ฝากอ้อมอกอ้อมใจดวงน้อยๆตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ พี่เฟิร์นอย่าลืมกระทงให้เนาะเดี๋ยวฉันจะจัดเต็มแบบสวยงาม
ไม่พวกเธอไม่ต้องถามเรามีเซอร์ไพรส์
เรามีทั้งไลฟ์แก้มบุ๋มแล้วก็ไลฟ์พี่เป๊กค่ะ มาถ่ายรูป
เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ เธอ อันนี้น่าจะกี่ตาราง อันนี้น่าจะประมาณ200ตาราง เธอดูแม่ฝั่งเจ้าบ่าวไปก่อนนะ